ทั้งหญิงทั้งชายระดมกันออกมา
ขอบคุณมากค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
คนตุลาคนเดือนพฤษภาอุดมการณ์หาญกล้าระดมกันออกมา
ชาวนาอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี โอ้ยมาทวงเงินค่าข้าวแล้วค่ะชาวนาเชิญค่ะ
พันธมิตรศิษย์เก่ามัควานถึงเวลาแล้วท่านระดมกันออกมา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ลูกหลานนักศึกษาจงออกมา ลูกหลานนักศึกษาจงออกมา เสียงของเธอมีค่าประชาธิปไตยทางตรง
สวัสดีค่ะ โทษทีนะดึกไปหน่อยนะ โทษทีเอาใครเป็นตัวแทนคะพี่เป็นตัวแทน
เดี๋ยวผมแนะฝากแนะนำครับครับผม
จ้ะ สองคนโอเคพี่อันนี้ไมค์คู่อันนี้นะคะแล้วพี่อันนี้ไมค์เดี่ยวอันนี้นะคะเอาเปิดไมค์เดี่ยวก่อนนะพี่ก่อนค่ะ
ครับผม ครับ พี่น้องเอ้ย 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 ผมแกนหลักกปปส.ลพบุรีทหารเอกพระนารายณ์ นะครับ วันนี้ ชาวนาทุกภาคส่วนประกาศยกระดับเป็นกกปส.แทบทั่วประเทศแล้ว วันนี้ของจริงตัวจริงชาวนาเป็นใบประทวนของจริงมาโชว์อยู่ตรงบนเวทีแห่งนี้แล้ว เป็นอีแท็กคันแรกที่เหยียบเวทีปทุมวันแห่งนี้แล้ว มาแล้วครับอยู่ด้านหลังเป็นคันแรกในโลกใบนี้วันนี้ขึ้นทางด่วนมาอยากจะให้ ครับ ตัวแทนชาวนาซึ่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคม นิยมชัยตำบลนิยมชัยจังหวัดลพบุรีมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเป็นยังไงรัฐบาลชุดนี้ทำไมให้แค่ใบกระดาษเปล่าๆครับเชิญครับ
ครับ ผมต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกเหล่าทุกหมู่นะครับเพราะผมก็อยู่ ตำบลนิยมชัยเป็น สมาชิกอบต.อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ชาวบ้าน ก็มาไม่ได้ก็มีเลยผมเป็นอบต.ก็มาเป็นตัวแทนให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกคน ก็เลยวันนี้ผมก็ได้โอกาสพอดีไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆนี้สักทีครับ ขึ้นแต่เวทีวัด ครับ แต่วันนี้จะมาพูดให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่าคนทำนา ลำบากยากเห็นแบบไหน เมื่อสมัยก่อนนะครับก็ใช้ดำนา ใช้ควายคาดไม่มีรถไถอย่างสมัยนี้สมัยนี้ยังดีหน่อยมีรถไถแล้ว มีคูโบต้า ไถนากันแต่ในกรุงเทพอาจจะไม่รู้แต่ต่างจังหวัดอาจจะรู้แล้วว่ารถไถอีแต๊กมันลำบากขนาดไหน นะครับตอนนั้นก็ต่อมาพอทำเสร็จเรียบร้อยก็ต้องใช้รถเกี่ยวเมื่อก่อนใช้คนเกี่ยว ตอนนี้ใช้รถเกี่ยว รถเกี่ยวก็เลยสบายใหญ่ รัฐบาลก็เลยสบายอีก นะครับ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องที่ขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ได้ตังค์สักคนเลย ครับ น่าเห็นใจครับขับรถอีแต๊กมาตั้ง จากบ้านครับ น่าเห็นใจครับว่ารถอีแต๊กมันขับลำบากขนาดไหน นะครับมากระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่วันที่17วันนี้ก็เข้ามานี่อีกครับ อยากเห็นรถอีแต๊ก ต้องไปสนามนี่ครับ อยากเห็นรถอีแต๊กของคนกรุงเทพ นะครับ อ้าวตอนนี้รัฐบาลนะครับให้ ชาวนาเนี่ย ไปขึ้นทะเบียน เอาโชว์ให้เขาดูหน่อยครับ ทะเบียนตัวเนี้ย เอาโชว์ให้ดู ไปขึ้นธกส.ตังก็ไม่ได้นัดวันแล้วนัดวันอีก ชาวนาจึงได้ลุกขึ้นมาที่กระทรวงพาณิชย์มารออีปู มารออีปู มาเจอก็ไม่เจอมาหลายหนแล้วไม่เจอ เจอไอ้ณัฐวุฒิใสเกลือ มันไม่ตอบรับเลยนั่งเกาหัวนั่งกินน้ำ คอแห้ง ตอบไม่ได้ ชาวนาก็เลยต้องลุกขึ้นมาขึ้นเวทีนี้อีกทีหนึ่ง จะมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้รู้ได้เห็นกันว่าทุกคนเนี่ยมาด้วยความลำบาก สตังก็ไม่ค่อยมีมากันเก็บเล็กเก็บน้อยมากันต้องจ้างรถกันมาคนละ300กว่าบาท ไหนค่าอยู่ค่ากิน ชาวบ้าน บางคน ว่าพวกชาวนาเนี่ยไปก็ไม่ได้ตังค์ ผมเลยบอกว่าไปมันต้องได้ตังค์ แต่ช้าหน่อย นะครับ อีพวกเสื้อแดง ไปคุยมันได้ยินหน่อยนึง มันด่าอีกแล้ว มันด่าใครชอบเสื้อแดงมั่งอยู่ตรงเนี้ย อีนกแสก มันบอกว่าใบประทวน มันบอกว่าใบประทวนปลอม อันนี้ตัวจริง มันบอกว่าได้มาตั้ง 2-3 เดือนนะรออีกเดือนหนึ่งไม่ได้เหรอ มันพูดว่าอย่างนี้ ใครจะไปรอได้ไม่มีอันจะกินแล้ว ผมอยากให้ตัวมันเองทำนาเป็น มันคงไม่รู้อีนกแสกเนี่ย ว่าใบประทวนมันเป็นใบแบบไหน นะครับผมว่ามันไม่รู้ใบประทวนเนี่ยมันมีเงินแล้ว ก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน นะครับ แล้วตอนนี้ผมจะอยากเอาใบอันเนี้ยฝากให้ใครหรือ ใครใส่เสื้อแดงจะอยู่แถวแถวเนี้ย มาเอาไปหน่อยเอาไปต้มให้มันกินหน่อย มันจะกินได้ไหม แต่ผมว่ามันกินไม่ได้ มันมีเงินแสนมันไปหากินกันทั่วหมด พวกผมมีเงินร้อย ไหนลูกจะไปโรงเรียน ไหนจะค่ากับข้าวทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มาเนี่ยมาด้วยน้ำตา แทบทุกคนเลย แล้วอยู่ที่ กระทรวงพาณิชย์ยังอีกเยอะ ตรงนั้นเขานอนอยู่ที่นั่น ตั้งแต่วันที่17มาแล้ว ผมก็มาหลายเที่ยวแล้วจะมาขึ้นเวทีก็ไม่ได้ขึ้นสักที เลยวันนี้ ก็ได้ขึ้นอย่างสมใจ ครับ แล้วตอนนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยคิดดูให้ดีกันว่าอียิ่งลักษณ์สวมคนเอาอยู่ไหม ช่วยไล่มันอีกทุกวันเข้าไป ไล่มันไปทุกวัน กำนันไปตรงไหนตามกำนันไป คอยปกป้องกำนันด้วย ผมเห็นกาดวันนี้โอ้โหเยอะ กำนันไม่เป็นไรปลอดภัยทุกอย่างกำนัน พระคุ้มครองกำนันมาก ไปทางไหนก็มีพระ ผมมานี่ผมยังพกพระเลย พกเพราะอะไรเขาบอกชาวบ้านเนี่ยบอกมึงไปเดี๋ยวตายนะ ตายเป็นตายดีกว่าอดอยู่ที่บ้าน อีปูเนี่ย มันก็หกชาวนาตลอดมา มันก็หกตลอด นัดวันโน้นนัดวันนี้ กระทั่งลูกน้องมันลูกน้องผมไม่ด่ามันหรอกผมต้องด่าตัวอีปูเอง มันเป็นคนบงการ หลอกลวงชาวนามาตลอด หลอกลวงชาวนามาตลอดเลย เกษตรกรเนี่ยมันจะตายอยู่แล้ว ปีนี้บางคนนะยังไม่ได้ข้าวน้ำตาไหลผูกคอตายก็อีกเยอะแต่ลพบุรียังไม่ผูกคอตาย ยังไม่ผูกมันทำนาแค่สองหน จังหวัดอื่นเขาทำหลายหนมันเลย ผูกคอตายกัน นะครับ แล้วจะให้กูผูกคอตายกันอีกไหม ถ้าไม่ให้ผูกตบมือแรงๆหน่อย ขอบคุณมากเลยแสดงว่า เห็นใจพวกผมกันแล้วเนี่ย กลัวผมผูกคอตาย ตอนนี้ก็ ไอ้ณัฐวุฒิใสเกลือ วันที่เขาไปถามมันน่ะ มันตอบไม่ได้เลยนะ มันน่าจะตอบให้ชาวนาชื่นใจสักหน่อย ไม่ตอบ ตอนนี้ชาวนาทำไงก็ ชาวนาบ้านผมก็เลยถามผมว่าไปช่วยพูดให้หน่อย ผมบอกว่าผมไปอ่ะจะเจอนายกยิ่งลักษณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเจอแล้วผมจะไปถามมันเอง ผมจะถามว่าอีปู เมื่อไหร่มึงจะเอาตังค์ให้ชาวนาผมจะถามแบบนี้เลย ผมจะถามว่าอีปูเมื่อไหร่มึงจะเอาเงินให้ชาวนา แล้วใบประทวน เอาคืนไป เอาตังคืนมา มันก็ไม่จบ ต้องให้มันออกไป
ครับ
ให้มันออกไปต่างประเทศเลย ถ้ามันอยู่นี่นะ มันยังคาใจอยู่ เดี๋ยวพอมันสมัครนายกอีกมันจ้างได้อีก มัน จ้างทุกจังหวัด มันจ้างกระทั่งสส พวกมันเอง มันจ้างจนหมด ข้าราชการมันยังจ้าง ที่อำเภอผมนะ จ้างรถมา10 คัน ผมไปถามทางอำเภอว่า เขาไปเพราะอะไรกัน เขาบอกว่า จ้างคนละ500ไปฝ่ายเสื้อแดง ตอนนี้ก็ พวกผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยอยู่ ก็เลยผมก็เลยบอกว่าแล้วตังอยู่ไหนผมถามว่างี้ ถ้าผมได้ตังผมถึงจะไปถ้ายังไม่ได้ตังไม่ไป ครับผมต้องขอขอบคุณมาก นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับที่ยังมีน้ำใจ ช่วย พวกชุมนุมกันทุกคนครับ
ครับชาวนา บอกคุณ ปู่ว่า เอาใบประทวนมึงคืนไปเอาข้าวกูคืนมา ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ๆชาวนานะคะที่เดินทางมานะคะที่เวทีปทุมวันค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะมาทำหน้าที่นะคะต่อจากพี่ปองนะคะก็แม้เมื่อกี้อยากจะถามคุณพี่คนนี้จังเลยอะถามสักหน่อยได้ไหมคุณพี่คะคุณพี่ สวัสดีค่ะถามสัมภาษณ์นิดนึง ทำไมจะไล่เขาออกจากประเทศเลยล่ะออกจากตำแหน่งไม่พอหรอ
ไม่พอ
ทำไมล่ะพี่
มันนึกเห็นมันอยู่
ยังไงนะฮะ
มันนึกถึงมันอยู่ให้มันหนีไปไกลๆมันจะไม่ได้นึกถึง
อ๋อไม่อยากเห็นหน้าเลย
ไม่อยากเห็นชื่อยังไม่อยากได้ยิน
ไม่เอาชื่อเลยครับพี่น้อง อ๋ออย่างนั้นเลย พี่ขาและตอนเอาไปประทวนไปอ่ะจะเอาดอกเบี้ยด้วยไหมคิดดอกไหม
ถ้าฟ้องได้ต้องเอาดอกเบี้ยด้วย
อ๋อเอาดอกเบี้ยด้วยนะฮะฉะนั้นไม่ใช่แต่เงินต้นนะเราต้องคิดดอกด้วยนะ คิดดอกไหมคะ
คิดดอก
คิดดอกค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะ